สวัสดีครับ วันนี้ น้องโทริจะพาเพื่อนๆมาเปิดซอง
ซองอะไรคะ
ตุลาการครับ
ซองตุลาการวันนี้เปิดกี่ซอง
มาดูกันว่าจะมาเปิดกี่ซอง
15 ซอง16
8 10 15ซองครับ
อ๋อ17ซอง
17ซอง
เลิศมาก
มาลุยเลยว่าเราจะได้อะไรกัน
มาเลยเกินครึ่งบล็อกเลยครับ
ทำเวลา
มาแล้วครับ เอเนโคครับ
อุ๊ยพอเห็นฟอยล์แล้ว
ไลท์ครับ อบูรี
อู้ AR
ดูริสึ
เออาร์ครับ
ไปซองต่อไป
ดาดาลินครับ
ซองที่2
เอเนโค เหมือนเดิมเลยคิโดโมโค พิกาชู
ปิกาชู
เกลือครับ
แล้วก็โอเคซองต่อไปซองที่3
นี่
ซ้าย แล้วก็เป็น
ใบ
ใบด่างเหล็ก
ใบ
ด่างเลยโอ้
ครับ
ด่างโอเค
ถ้าใบด่างใบด่างทั้งซองอะ ขอแต่ว่าขอเป็นปืนก็พอ
โอเคไปต่อ
ไปต่อครับ ฮิโนกาซะ วิกทินี่ เกลือครับ
คุยโอเค
คุย
โทริว่าไงดิโทริว่าไง เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นบัตครับ
ดับเบิล ชาเลม แล้วก็เป็น
มาคาโกครับ
ความจริงใจของเบ
พันเจของเบล
ล โอเค
นุกิดามะครับเอเรบุ ฮาโทโบเซตครับ
โอ้โห ไม่มีฟอยล์เลย
นะครับ
แล้วก็เป็น
เอเรบิก้า
แล้วก็เป็นแล้วก็เป็น
ร้อยเลย
รอยล้อเหล็ก โอ้สเตเดียม
นี่
ครับต่อไป
ซองต่อไปซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม นี่8แล้ว
แมกนัม
ครับเนี่ย
ไลชูอุ๊ยอุ๊ย
อะไรอ่ะ
อุ๊ย
ทอง
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
หัวเหล็ก ESR
ศิลาเหล็ก
ศิลาเหล็ก
ECR SAR
SAR
ตัว S
เอสเปกเอสเปก
นะครับ ศิลาโลโคครับเมีย เกลือครับ
อุ้ย
อุ๊ย
เอเนจี
นี่นี่นี่ตรงนี้
แล้วก็เป็น
โฮโนฮานะครับมาเม พาโตเมแทงครับ
แฮนด์กิฟ
เป็นกิฟเนอร์ครับ มาครับซองต่อไป
เร็วแล้วอะไรเอสเปกไหม
ฮิโนกาสะครับ
คิโนกาซา
เอนจิมุชิโมกุเรลออกเป็นเมทัลครับ บูทเอเนจีครับ
จี
แต่ซัตเตอร์หน้าก็มาบูส
สไตล์ครับ เมทัลอุ้ย
อุ้ย
อะไร
อุ้ย
ผ้าคลุม
ผ้าคลุม
อีกแล้ว
อาจจะมีดุลเลต
แล้วก็ออกมาเป็น เป็น เกลือ
ขาวสะอาด
อันนี้
หมดยังหมดยังคะ
เอาเก็บไว้ก่อน
อ่ะเหลือนี่
นี่
แป๊บนึงวางไว้
โอเค
อีกซองหนึ่ง
ยังไม่ซองสุดท้ายครับ
แล้วก็เป็น
ฮาเทโบดันบ้าน
ออกเป็น เกลือ
มาต่อไปครับ
ต่อไป ออกมาเป็นอะไร17ซองเราได้ SAR แล้ว
ฮาเทโบ
แต่ EX ยังไม่ออกเลย
นี่
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเมกาทอส AR
นี่กระดาษ
AR
AR
ตกใจนึกว่า SAR อีกใบ
ได้มาด่างเหล็กใบเดียวเองนะเนี่ย
อย่าดันลูกอย่าดันเดี๋ยวโต๊ะล้ม
แต่บล็อกนี้ก็จบแล้วนี่
ก็จบแล้วล่ะ
นอกจากจะหลุดเลทนะ
ก็เรือหัวเหล็ก
ใช่เหลือหัวเหล็กอยู่ในตัว คิโนโคโค่ครับเบลบิงกา
แล้วก็เป็น
หัวเหล็ก
หัวเหล็ก
เย้
นี่อีกฝั่ง
ซองสุดท้ายซองที่17
มาครับเบโรบิงลิงกาครับคิโนกัสสะครับ
แล้วก็ออกเป็น
ออกเป็นเซสครับ
เจ็ดเงา
แงวคือสามใบ
ด้วยแป๊บนึงเรียนนี้ด้วย
อ๋อมีใบด่างเหล็กด้วย
อ๋อมีแล้วก็ AR 2ใบ
แล้วก็ไป
ไม่รู้อยู่ไหนละ
แล้ว นั่นนึง
น่าจะอยู่ในถุงกันแล้วมั้งไม่เป็นไร
15ซองเอ้ย17ซองนะคะวันนี้เราได้
เพราะว่าครบก็เท่าไหร่แล้ว
แบบนี้กัน เป็นไงคะน้องโทริ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดนะ
วิเดี๋ยวก่อนสิวันนี้เป็นยังไง
ดีครับ
17ซองดีเนาะ
ดีครับ
โอเคเราปิดคลิปกันเลยเนาะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่องน้องโทริพานั่งรถไฟด้วยนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
วันนี้ไงบ๊ายบาย